คนละแจ๊กต่อไปครับเฮ้ย
ปล่อยกู
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
มึงจะฆ่ามัน
เดี๋ยว
ไอ้แม่ทัพมนตรา
กูไม่ใช่มนตา
ไป มึงไอ้แม่ทัพมนตรา
กูไม่ใช่มนตา
มึงแม่ทัพมนตราไปกู
กูไม่ใช่มนตา
มึงแม่ทัพมนตรา
กูไม่ใช่มนตา
มึงแม่ทัพมนตรา
โอ้ยกูไม่ใช่มนตา
แล้วมึงใคร
มนเต่า ไม่พูดคำสองคำไม่รู้เรื่อง
ทำไม
ไม่รู้จักนิดจักหน่อย
มึงชื่ออะไรเนี่ย
มนเต่า
เอ้า แล้วทำไมมึงบอกกูว่ามึงชื่อแม่ทัพมนตรา
ไอ้กูก็นึกว่าลาบลอยอยู่ ที่ไหนได้กลายเป็นลาบเลือดไป
โถ่เอ้ย แค่3,000ด้วยนะ
3,000รอซะเหนื่อยเลย
เห็นเก่งเงินจริงมึง
โอ้ยอากาศแห้งๆเนาะ เหนื่อยมากเลย
มึงไม่ทัพมนตราหรือเปล่าไม่ใช่แน่นะ
เห็นกูคืนน้ำลายแต่กูไม่มีน้ำลายหรอกนะ แห้งไปหมด มันเรื่องอะไรกันเราเล่าให้ฟังหน่อยสิได้ยินชื่อไม่ทำตาไม่ได้เนี่ย
อ้าว มันก็ต้องมีเรื่องนี่ ไม่มีเรื่องกูจะได้ฆ่ามึงแบบนี้หรือไงไอ้เต่า เดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟังก็แล้วกัน
เล่าให้กูฟังเลย
กูเนี่ยมีชื่อว่าสันติ มีพี่สาวชื่อว่าพี่ดาตรี
อ้าว งั้นมึงก็ลูกยายต่อม
ไอ้เต่า นี่มึงรู้จักแม่กูด้วยเหรอวะเนี่ย อ่ะแล้วมึงพูดได้ยังไง ฮะ มึงพูดได้ยังไง
กูเอา เห็นว่ามันต่อเหมือนกัน แล้วถูกไหมล่ะ
ถูก เดาแม่นจังเลยนะมึงนะ พี่สาวกูเนี่ย ได้ผัวเป็นแม่ทัพ อยู่กินด้วยกันจนตั้งท้อง ไอ้แม่ทัพมนตราเนี่ย มันบอก